ครับซึ่งน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับก็มี ประชาชนจิตอาสาเก้าองค์กรที่ทำงานร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้บริจาคมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจากการขอความอนุเคราะห์ของโรงเรียนวัดคลองวัดกลางคลองสี่แห่งนี้นะครับทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเนื่องจากว่าทางโรงเรียนไม่ว่าจะมีทั้งยุงลายทั้งน้ำท่วมขังทั้งน้ำเน่าเสียนะครับเราก็นำมามอบให้กับทางโรงเรียนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าน้ำหมักชีวภาพตัวนี้จะเป็นประโยชน์ที่ดีซึ่ง ถ้าหากว่าใส่ในบ่อปลาหรือว่าบ่อที่เลี้ยงปลาที่มีการเน่าเสียนั้นนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์ตัวนี้จะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ไปกินเขาเรียกว่าไปไป สามารถทำลายจุดไนไตรท์หรือว่าก๊าซเน่าเสียต่างๆได้ซึ่งณเวลานี้นะครับที่ตำบลลาดสวายแห่งนี้ก็ส่วนหนึ่งได้รับการประสานงานมาจากคุณมาโนชจักราซึ่งมาโนชจักราก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทำงานร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวผมจะให้มาโนชจักราได้กล่าวถึงว่าบริบทของตำบลลาดสวายในเขตพื้นที่ลาดสวายเป็นยังไงบ้างเรียนเชิญคุณมาโนชจักราครับ
ครับขอบคุณครับพี่เรศ ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและท่านณเรศ คุชิตาที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีผม ในนามของตัวแทนของลาดสวายนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางอบจ.ปทุมธานีที่เล็งเห็นความสำคัญ ของ ชาวลาดสวายโดยเฉพาะช่วงนี้หลังจากเกิดน้ำท่วมก็มีน้ำที่มันรวมกันขังเน่าเสียแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อโรควันนี้ทางอบจ.ก็ได้นำน้ำหมักมามอบให้ซึ่งต้องขอบคุณไปทางอบจ.ด้วยครับ ตัวผมเองเนี่ย วันนี้ก็ มาด้วยกับทีมงานแล้วก็เราก็จะมอบน้ำหมักตัวนี้ไปให้พี่น้องประชาชนทุกๆหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเราจะกระจายทั่วถึง ตอนนี้ที่เราได้มาวันนี้ประมาณ ห้าพัน ลิตร ก็ก็จะให้ทางโรงเรียน เก็บไว้ใช้ใน ส่วนรวม สองพัน ลิตรและที่เหลือจากนั้น ผมในฐานะตัวแทน ของพี่น้องชาวลาดสวายก็จะนำ น้ำหมักเนี่ยกระจายไปทุกหมู่บ้าน ครับต้องขอบคุณมากๆครับ
ครับนี่นั่นคือความรู้สึกของคุณมโนช จักราที่ได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี แล้วก็วันนี้นะครับทางท่านผอ.ก็ติดภารกิจก็ได้ส่งตัวแทนของท่านนะครับอาอยากจะฟังเสียงคุณครูนะครับเพื่อด้วยความรักด้วยความห่วงใยจากทางอบจ.ที่มามอบให้วันนี้ครับเชิญครับครูครับ
ค่ะก็ดิฉันก็เป็นตัวแทนท่านท่านผอโรงเรียนวัดกลางคลองสี่นะคะก็รู้สึกว่ามีความยินดีมากนะคะที่คณะทีมงานของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะคะท่านนายกอบจ.ปทุมธานีนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็มีความช่วยเหลือ โรงเรียนวัดกลางคลองสี่มาโดยตลอดนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านค่ะ
ครับพี่น้องครับหลังจากนอกจากที่เราทำการเอานำน้ำหมักชีวภาพมาแล้วนะครับในวันนี้เราก็มีการฉีดพ่นป้องกันโควิดให้กับโรงเรียนซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มีการแจ้งไปนะครับว่าในสถานการณ์ภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีของเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับขอให้ทุกที่ทางโรงเรียนทางวัดวารามต่างๆขอให้ท่านขอมาครับเรายินดีที่จะบริการพี่น้องประชาชนด้วยความรักด้วยความห่วงใยจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างและทีมงานจากอบจ.ครับขอบคุณที่เด็ด